เข้ามาอีกคันนะครับ Fortuner สองจุดสี่ ขับสอง ปี สิบแปด สีขาวนะครับ รถเพิ่งเข้าร้านมาเลยนะ รอการปรับสภาพนะ สภาพสวยๆนะครับ ใครที่หารถเจ็ดที่นั่งไปใช้งานก่อนปีใหม่ครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ อย่าช้านะ เดี๋ยวรถไม่อยู่นะ ส่วนรายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะ ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ๊ด รถมือสองนะครับ วันนี้ผมพามาดูรถเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะ รุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ครับ สีขาวนะ คันนี้เป็นขาวมุกนะฮะ รถเพิ่งเข้าร้านเลยเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมนะ ประมาณสายๆนะฮะ ใครที่หาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ สีขาวผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานก็ไปแน่นอนนะ แล้วก็ลูกค้านะครับ ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะ ดูคลิปนี้ให้จบก่อน นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อด้านล่างครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ โทรหรือ add ไลน์มาก็ได้ที่เบอร์นี้นะฮะ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถเข้าใหม่คันนี้สภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ มีตำหนิมากน้อยแค่ไหน นะครับ มาดูกันนะครับ คันนี้เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวฝากระโปรงด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ตัวลอนฝากระโปรงนะครับ เหลี่ยมสันนะครับ ตรงนี้ เท่าที่มองนะครับ เหลี่ยมสันคมๆชัดเจนนะครับ ไม่มีลักยิ้มเลยนะ แล้วก็กระจังด้านหน้าเป็นสามชั้นแนวนอนนะครับ เป็นโครเมียม นะ รายละเอียดตัวกระจังนะครับ ต้องบอกเลยว่า ไม่มีเศษร่องรอยของรอยกระเทาะของเศษหินนะ ของตัวเนื้อโครเมียมเนี่ยไม่มีเลยนะ รถคันนี้น่าจะไม่ค่อยวิ่งต่างจังหวัด นะ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ เป็นแบบไบบีม แอล อี ดี นะครับ เป็น part เดิมติดรถมานะ เดี๋ยวเท่าที่ดูนะฮะ ไม่มีนะครับ นะกันชนอาจจะมีเผยอนิดนึง เดี๋ยวไปไปเก็บงานให้เล็กน้อยนะด้านล่างมีเบียดมานิดนึงนะครับ เล็กน้อยนะ ตรงนี้ปรับสภาพได้นะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี กระจังกันชนนะครับ ด้านหน้าก็ ไม่มีแล้ว มีแค่ตรงตำแหน่งเมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ชุดไฟหน้ายังเดิมๆนะครับ เป็นของเดิม ใสๆสวยๆนะครับ นี่ใสๆสวยๆอ่าใครที่กำลังตามหารถเจ็ดที่นั่งนะครับ รถครอบครัวตัวนี้อยู่นะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับ อย่าช้านะ เบอร์ติดต่อนะครับ ผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้ว นะ ส่วนราคาเดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะสำหรับคันนี้นะครับผม ล้อแม็กครับคันนี้มาดูล้อแม็กกัน คันนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ดิสเบรกสี่ล้อนะครับสำหรับยาง ยางคันนี้เป็นยาง เป็นยางของ Nitto นะครับ Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี นะฮะแล้วก็ตัวปียางคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสัปดาห์ที่ ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวล้อนะครับ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมา รอยเบียดรอยครูดไม่มี นะครับแล้วก็ตัวซุ้มล้อ อันนี้ก็คือเดิมๆนะครับรายละเอียดที่เห็นนี่คือเดิมๆเลยยังไม่ได้ล้าง นะครับยังไม่ได้ล้าง นะรถเดิมๆเลยให้เห็นสภาพดิบๆเลยนะครับกระจกบานหน้านี่ก็ part เดิมแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนอะไรยังติดอยู่ครบเลย นะหลังคาไม่มีลักยิ้มราวแหลกหลังคาสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวยางตรงนี้ไม่ชำรุดเลยนะครับสภาพสวย นะ นะไม่ได้ไม่ได้จอดจากตากแดดแน่นอนเลยเท่าที่ดูนะครับแล้วก็ ตัวกันศาสตร์นะครับตรงนี้กันศาสตร์จะเป็นชิ้นงานที่ติดมาจากศูนย์เลยของแท้นะครับวัสดุอย่างดีนะครับ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะพร้อม keyless นะคันนี้ ล็อกกดล็อกตรงนี้ได้ นะครับ รายละเอียดตัวกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับบันไดด้านข้างนะครับสภาพสวยสมบูรณ์ นะแล้วก็ล้อล้อหลังอ่ามาดูล้อหลังกันหน่อย รายละเอียดตัวล้อนะครับ เหมือนกันเลยสภาพนะครับ ตัวเชสซี นะ คลิปนี้เดี๋ยวมาสำรวจรถใหม่กันนะครับมาดูว่ารถเดิมๆรถใหม่คันนี้เป็นยังไง นะครับ รถเพิ่งเข้า นะ รายละเอียดตัวคอนโซลนะครับ รายละเอียดตัวคอนโซลสภาพสมบูรณ์นะครับจอ touch screen นะครับมี navi นะครับแอร์ auto มีช่อง power outlet มาให้ตรงนี้ นี่มีช่อง power outlet แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะแล้วก็เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะตกแต่งฐานเกียร์เป็นลายไม้นะครับมี soft touch นี่วางแก้วน้ำได้ Eco Mode Power Mode นะครับสภาพสมบูรณ์รถมันยังไม่ได้ปรับสภาพทำสปาเยอะนะฮะรถเพิ่งเข้า นะครับแต่คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังเดิมนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ เบาะคู่หน้ามีแอร์แบ็กด้วยนะครับมีแอร์แบ็กด้านข้างให้ นะ สภาพสวยๆนะครับสนใจรีบติดต่อครับเบอร์ด้านล่างนะศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับ มาดูกันต่อนะครับตัวโครงสร้าง เสา B นะครับ อ่าเสา B เดิม อันนี้แผ่นเหล็กประกบกัน สภาพสมบูรณ์นะฮะตรงนี้นี่ดึงให้ดูเลย ด้านข้างไม่มีชน นะ ด้านข้างไม่มีชนมานะส่วนแผงประตูด้านในนะครับสีดำตัดสีน้ำตาลตัวหนัง สภาพสวยครับตัวหนังสภาพสวย โลโก้โตโยต้าติดอยู่ชัดเจนนะครับ อันนี้กระจก part เดิมนะครับกระจก part เดิม ตัวล็อกนิรภัยสภาพสมบูรณ์นะครับ หนังสภาพสวยสมบูรณ์นี่กระจกออโต้ทุกบานด้วยนะเป็นไฟฟ้าปรับออโต้ทุกบาน นะ ส่วนเบาะแถวสองนะครับที่นั่งแถวสองกว้างขวางนะครับ นะกว้างๆเลยใหญ่ๆแบบนี้เลย นะ มีที่พักแขนด้วย นี่มีที่พักแขนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ อ่า มีแอร์มีแอร์ราวให้นะครับคันนี้มีแอร์ราวให้ รถเพิ่งเข้าร้านนะครับอันนี้ผมพาเดินดูสำรวจรอบๆคันนั้นรถเข้าใหม่ นะครับสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับเสารับสัญญาณวิทยุแบบ shark fin นะ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นโคมเดิมนะครับไฟท้ายโคมเดิม ขอบคิ้วท้ายโครเมียมมีกล้องหนึ่งตัวมาให้นะครับกล้องมองมองหลังนั่นเองเวลาถอย ไฟท้ายด้านขวานะครับสภาพสมบูรณ์ นะ แนวขอบฝาท้ายนะครับโครเมียมต่างๆอันนี้ก็คือ ตรงตรงกันนะ รายละเอียดเดิมๆ เหลี่ยมขอบสันตรงนี้นะครับ กันชนอ่ะมี มีรอยเบียดเล็กน้อยมาเดี๋ยวไปแก้งานให้ไปขัดให้นะครับ ไฟทับทิมท้ายนะครับ มีมาให้กันชนก็ไม่ได้มีรอยชนอะไรมา หนักๆนะไม่มีนะครับเหลี่ยมสันชัดเจน ส่วนซุ้มล้อด้านหลังตัวช่วงล่างนะครับยางอะไหล่อยู่ครบ นี่ให้ดูช่วงล่างเลย ไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีสนิมนะครับลูกค้าเนี่ยดูเลยนะไม่มีสนิม อ่านะครับ ส่วนฝาท้ายคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าทำงานปกติไหม ฝาท้ายไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ ทำงานปกติหัวน็อตนะครับ หัวน็อตด้านซ้าย ด้านขวานะครับสภาพสมบูรณ์ตัวโช้คนะครับตัวกระบอกโช้คก็สภาพสมบูรณ์ทำงานปกตินะครับด้านท้ายไม่มีโดน ตะเข็บเม็ดอาร์ค นะครับ ให้ดูหัวน็อตแต่ละตัวเลยนะครับ ตัวกันชนนะครับไม่มีรอยกระแทกมาเนาะ นี่นะครับ สะโพกซ้ายขวาเดิมนะโครงสร้างเดิม โอเค ทีนี้มาดูแชทซี ซุ้มล้อหลังขวากันบ้างนะครับตัวเลขแชทซีนะครับชัดเจนนะครับ แชทซีไม่มีรอยตัดต่อ กระจก part เดิมนะครับแผงประตูด้านในนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ ตัวล็อกนิรภัยนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดเดิมๆหมดเลยนะครับเดี๋ยวคันเนี้ย รถมันเพิ่งเข้าเนาะมันก็เลยดูเลอะๆหน่อยนะครับลูกค้าต้องขออภัยแต่ผมอยากจะมารีวิวให้ดูก่อนว่ารถเข้าใหม่เป็นยังไงนะครับใครที่เห็นก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับที่จะตัดสินใจก่อน นะ ราคาคันนี้ไม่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 แพงเท่าไหร่นะครับและเลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วยสีขาว นะครับสนใจรีบติดต่อเข้ามารถคันนี้เท่าที่ดูก็คือไม่ได้มีชนหนักอะไรมาหรอกนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับออกรถวันนี้นะครับ ขับฟรีเก้าสิบวันไปเลยนะอ่ามาดูกันต่อนะครับ รายละเอียดโครงสร้างตัวรถนะครับตามซอก อ่าอันนี้ก็สภาพเดิมๆด้านหลังเบาะด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดูเบลหน่อย คันนี้ผลิตปีหนึ่งแปดอ่าตรง ตรงตามแจ้งนะครับ ส่วนเบาะ มีแต่คราบเลอะนะครับ ส่วนเบาะมีแต่คราบเลอะ โอเค ทีนี้ดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะ เบาะปรับไฟฟ้า กระจก part เดิมนะครับ แผงประตูบุหนังสภาพสวยสมบูรณ์ตรงนี้เดี๋ยวไปฟอกให้นะครับ แดชบอร์ด นะครับควบคุมระบบ central lock นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้าแล้วก็เปิดกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าออโต้ทุกบาน นะครับ ให้ดูคอนโซลนะครับรายละเอียดตัวคอนโซลช่องแอร์นะครับ วางแก้วน้ำ Push Start Engine นะครับ ตัวสวิตช์ต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตสตาร์ทก่อน นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้ แสนสองนะครับหนึ่งสองห้าสองหนึ่งหนึ่ง นะครับไมล์แสนต้นนะครับรถปีสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามรถหกปี นะครับไมล์แสนสองถือว่าไม่เยอะครับ ปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีตัว paddle shift มาให้นะครับด้านซ้ายเป็นลบด้านขวาเป็นบวกนะ อ่านะครับ นี่ส่วนจอนะครับ จอทัชสกรีนนะครับจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ทำทำงานปกตินะครับใช้งานได้ปกติ นะครับอ่าโอเค นะตัวเบาะอะไรก็สภาพสมบูรณ์ นะครับมีแอร์แบ็กนะอย่างที่ผมบอกนะคันนี้แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่ง นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องดีกว่า นะครับเดี๋ยวลูกค้ามาดูว่ารายละเอียดตัวโครงสร้างด้านหน้าคันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันครับผม เอาละครับมาดูรายละเอียดห้องเครื่องนะครับนี่เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสี่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับเครื่องยนต์เดิมแน่นอนนะครับ นะเครื่องยนต์เดิมเดี๋ยวรอการทำสปานะเดี๋ยวพอทำสปาเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ นี่หรือจะเข้ามาดูรถคันจริงก็ได้นะครับเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ทำงานปกติเลยตัวแทงน้ำยานะครับคูลแลนต์นะครับหม้อน้ำ พัดลมทำงานปกติ นะครับคานหน้า คานหน้านี้เดิมแน่นอน นะครับ ตัวกล่อง เอ บี เอส นะครับคานหน้ารูน็อตต่างๆนะครับฝากระโปรงนะครับนี่ตัวปั๊มโตโยต้า นะด้านหน้าขวา เดิมนะครับ ตัว อาร์ นะครับนี่หนังสือตัว อาร์ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าซ้ายตัว แอล รูน็อตกลมชัดเจนนะครับไม่มีผิดรูปนะครับตามซอกนะครับ นี่ตัวแผ่นเพจนะ สอง จี ดี นะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็ตัว เพจมกนะครับโครงสร้างต่างๆ ซุ้มล้อหน้าไม่มีสนิมนะครับไม่มีผุ นี่นะครับหัวน็อต ให้ดูทุกซอกเลย นะรายละเอียดเดิมๆการันตีนะครับรถไม่มีชนมาแน่นอนนะครับส่วนใน part ของฝากระโปรงนะครับ อันนี้เล็บยังจิกเข้าอยู่นะเล็บยังจิกเข้าอยู่ นะแล้วก็พวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนี้ก็ชัดเจนนะครับ label สติกเกอร์ติดอยู่ครบ นะ อ่านะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ค่างวดจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นิดๆนะครับลูกค้าที่มีรายได้หรือฐานเงินเดือนนะครับ สามหมื่น บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินได้เลยสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับ นะใครบอกว่ารถคันนี้จัดฟรีดาวน์ไม่ได้คันนี้จัดฟรีดาวน์ได้ยอดจัดล้นๆเลยสำหรับ Fortuner ที่ร้านเพชรยนต์นะครับ สนใจรีบติดต่อครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะแอดไลน์ก็ได้หรือจะเข้ามาดูรถคันจริงก็ได้รถคันนี้เพิ่งเข้าร้านมาแต่ขอแนะนำนะลูกค้ารีบนิดนึงนะครับไม่นานก็ไปแน่นอนถ้าสนใจรีบทักแชทรีบโทรเข้ามาด่วนนะครับออกรถวันนี้ขับฟรีปีหน้ามีรถสไลด์ส่งทั่วประเทศมีไฟแนนซ์จัดให้ทุกที่ทั่วประเทศไทยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าจะมารีวิวรถคันไหนนั้นห้ามพลาดวันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ